สรุปไม่ได้กินข้าวเป็ด วันจันทร์วันจันทร์เปิด บ่ได้ ขี่รถบักอ้อมที่ไปซื้อ ฮะ หมดแล้วนัดเพิ่นไว้เรียบร้อยวันจันทร์
เลขบ้านคนกันเนี่ยจันกับวันจันทร์นะ
วัน
ให้ผู้บนัดได้ไหม
บ่เมื่อวานก็บ่เห็น ไปถามเพื่อสิปอบลูกอะไร เรือตัดมาสตัดแล้วบ่
เราขายอยู่
เราขาย
ยังเล็กจะมาเอาละ
โอ้ยบ่โอ้ยได้เลขเรื่องก็บ่ถนัดได้ ไม่เคยเล่นหวยกับเขาหรอก
อ้าวเมื่อกี้พาไปเล่นทำไม
เย่เย่
เฮ้ยพี่มันสเต็ก
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวจ้อย วันจันทร์ยังกินเป็นว่า มาตำแหน่งครบเยอะเหรอ
ไม่เหลือ มันคือพอ
บางวันก็ครบเนาะไม่ยังให้น้องมาดิเฮ้ย โอ้ ขาหน้าขาหลังนี่เฮ้ย นี่สนุกเลยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ บริกินจอย
นี่โอเค มุกความคือเพลงเลย
เออ ไม่ ที่นี่สามารถพกลูกพกหลานมาด้วย <laughs> มาได้หมด ดีแล้วมีงานเฮ็ดแถวบ้านเฮา
อืม
คนนี้นะคนนี้เนี่ยจริงใจเนี่ย
อืมจริงใจ
ทำแบบขยันมากคนนี้นะ
อืมใจ เนื้อยึดมอเลย
ได้ได้ เกือบปีละ
แม่นฮีก็มอ
อันนี้สาวสวยนะคะอันนี้สาวสวย
แม่นฮีกูงวด สาวสวยอีกว่าเนี่ยเป็นสาวสวยก็เออยิง
สาวสวย กระบะ
มันคือเร็วไต่ห้ามันแท้เล็ดมันบด
กระบะเนี่ยนี่เยอะ
มันเร็วมันเร็ว
นัดเร็วไป เยอะบัวเจียวเดียวจะไปเลย
อะไรพวกไปเม่นเม่นกูงวด
มาจันมาละมาเรื่อยเนาะ
ก็ได้วันจันทร์ก็ได้
เนาะ มาเรื่อยกินนะ
มีปัญหา
เดี๋ยววันนี้มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
ไปละ ลุงพีไหม
ที่ไหน มีวัดไหนโนรุ่งเรื่องไหน โนรุ่งเรื่องไหน
วัดป่า
เออวัดป่าโนรุ่งเรื่องเขาเจอทำไมเนี่ย
เออล่ะ
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวก็กินน้ำไปก่อน
เยอะเยอะเนาะ
เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อนเจ้าให้รักเดี๋ยวก่อนเจ้า ไปแวะแล้วก่อนนะ
ป้านาง
ป้านางน้อยไปได้
ป้าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีลูกเอ้ยมานี่นะ เออ
ได้15 บาท
มากินขนมไปก่อนลูกมา ฮะ
ไว้กินขนมกับยาย
มา เอาคนละถุงเนาะมันไม่กินเหรอ
ไปลูก เร็ว วางโทรศัพท์ลง วางโทรศัพท์ลง ครับไป
โอ้ ขนม บดจ้อย แหม คือบดใส่เอานมไปก่อนเนาะ นะเอานมไปก่อนเนาะ ไม่มีขนมขนมบดเจอเอาลูกอ่ะ
ขอบคุณครับยายก่อนลูกขอบคุณครับยาย
ครับ มาไหนครบที่ไหน โอ้ซื้อไม่ครบ ครบไม่ได้เอาผู้ใดเอาเอ็มร้อย
เรียนก็อีน้ำส้มมาเรียนก็
โอเค
แม่เอาขนมด้วย
เดี๋ยวใจเย็น เอาน้ำส้มใช่ไหมน้ำส้มเหรอ
ไป
ส้มเนาะ
ก็มาไปล็อก
น้ำส้มเหรอ โอ้บุคคลกันที่ใดหุ้ยนี่ อ๋อตาย
ไม่ได้เปิดเองไม่
มาไม่ครบ เสียใจละเบอมาบ่ครบนี่ โอ้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้บ่ครบนี้
ชื่อไหม
น้ำยำ
พี่บอสได้อะไร
เออ
ไม่เป็นนะบอส บอสครับ
โอ้ครบเป็นมันใจจะ
อันนี้
บ่ครบไปเลย
ได้ขนมเหรอ
โอ้เป็นคน
เสียน้ำส้ม
คนไม่ให้คุณวัดน้ำส้มไหน
เออเดี๋ยวยังไม่ได้กินเฮาจื้อถึงวันหน้าแล้ว
กินนมได้ไหมให้หลาน
บดเจอนางหนึ่งสอง
นี่อันนี้อ่ะ มา
กินรับคุณไหม
หนึ่งสองสามบ่ได้กิน
สนิทนะเติมมาเติมมีเจ้า
แน่
อยากกินน้ำนางเอกนี่ก็ไม่ได้เป็นนางเอกกับเขาเนาะ
ขอบคุณครับก่อน ศาสตร์ไม่ได้เป็นนางเอก
เออศาสตร์นี่เป็นแต่นางมารร้าย
ต้องจำใจ มาเออจะได้แข็งแรง
สั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มี
จะนมปะอึกจะได้แค่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ขาย ไปตั้งหม้อตั้งหม้อไปปะโหตั้งหม้อจะนอนบุเจี๊ยบ5 โมงแรงหมดแล้ว
พอตั้งหม้อไป
กระเด้อสังไง
อยากบอย
แต่หรอ
ต้องอยากบอย
เม็ดบอลปวดขอเท่าหรือไปพบอย กันกันลูก
บอยสมาบอย
จอย
บอยสมาบอยไกล
ยองโอ้โหแกอยากบอยไปกับอู้เมคอัพก็คือแต่งแบบนี้ไง
นัว
คนงามลุกยองงามลุกเลยก็บอก
บอย บอยสมาบอยอยู่ที่ลูกไกลเนี่ย
เมียนดอกเนาะ
แมน
ลองแมทเสิร์ฟแม่
น่าละให้น้อยโชว์ยากนะ
เอายองเลย ถูกเปล่ายากบอยยองยองถูกเปล่าเซลยองแต่เราดักเบียร์ยัก
อยากรอ
7 8
โซ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
อยากผมแม่
โอ้ยมวนขนาดไอ้เอ้ย สมัครเป็นพนักงานอยู่นี่ซะบ่หิมวนลายนี่
มาเยี่ยมป่านี่
<laughs> มวนเอาไป
เห็นเปิดขวดใส่น้ำ
ผู้ชาย ซุ่มก็สวย
เห็นผู้ชายก็สมุสวยไป
เห็นผู้ชาย
เพราะมันฮดหูแล้วบ้า
เห็นผู้ชายแล้วก็ซุ่มก็สวย เห็นผู้ชายอะไรก็ซึมก็สวยก็ซึมก็ซึม
เออแม่นแม่น
กระเซิงกระเซิงเลยเนาะ อีกสักพักก็จะกระเซิงกระเซิง เออจะกระเซิงกระเซิงไปเลย สีตะนักขนาด
แรกๆก็กระซุ่มก็สวยอยู่หรอก
ดิ่งก็ไปกับนึงจอ
เฮ็ดเกิดไป
โอ้ย
แต่ละวันแต่ละเด
นั่งอยู่ ไปดึงสมอง
ถนนก็
ไม่เป็นนะ
เป็นดินแดงอยู่
ไม่เป็นนะ ว่าได้ว่าได้
เดี๋ยวก็ได้ถนนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
สมอกอะ ไม่เป็น แบบดึงสมองไปปัน มาบันปั้นจะอ่านแต่เป็นนะ
นี่ตักโปรไฟล์
ไม่ตะกันคือกัน
ลำไยและคนสวยเฮ้ ลำไยคนงามเฮ้ย
ผมแมทมันเป็นไงกว่าบุญเลาะอีกนะ
เจ้าแก้ว
แมทเป็นเลาะงานก่อน
สวยกว่าใคร ดูขาซะก่อน
ขาสวยวันนี้ขาสวย
ดูขาซะก่อน
เอาหนึ่งเสือสอง
แต่สมอเท่ากับไงละไปงานนะเท่ากันได้ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้เมื่อสองสามถ้วยเพิ่นก็ได้นะ
ลองเรียน
พอแล้ววันจันทร์พอแล้วไปวันจันทร์เด้อวันจันทร์เด้อไปตั้งรอเลยเด้อว่าซั่น
เราช่วงนี้อภาบุญอด
เออตินะมันนี่ก็ขายคือแต่ว่าเพิ่น จะเลยจะเรียกจะบ่ได้เราตั้งบินจะเนื้อระบุเจีย
โอ้แต่ตอนหมอทองตังมอถึง
ก็นั่นล่ะเบ้อ
ไม่จ้อย
ต้องนัดอ่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต้องนัด
ไม่จ้อยแต่ก๋วยเตี๋ยวบางมื้อ
แล้วแต่ใจกู
เมื่อไว้บัดนี้ เมื่อแล้วเมื่อแล้ว ตามแล้วเอาสำไรอยู่เนาะ เอ้ย ถึงเวลาต้องเมื่อแล้วบัดนี้โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ มาบอกข่าวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว โอ้โห โอ้แดดฮ้อนเมื่อก่อน วันนี้ไม่ได้ไปไกลมากมายนะคะ